สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น อาร์ เอ็น จี เหมือนเดิมนะครับทุกคน คือผมว่าอ่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของแบบนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำละ <laughs> จริงๆนะ แล้วอีกอย่างนะครับทุกคนผมทิ้งไว้สองขวดนะ ผมไปค้ามาละไอ้น้ำยา ยี่สิบ ล้านนะครับทุกคนแต่ที่จริงมัน สิบ ล้านแหละ แต่ว่ามันคูณสองตัวข้างล่างไง มันก็เลยเป็น ยี่สิบ ล้านนะครับ เออซึ่งเราจะมาเปิดวันนี้ ซึ่งมีน้องคนนึงนะครับคอมเมนต์มาบอกว่าอ่าต้องเปิดแบบตอนฝนตกอะไรเงี้ย เออมันอาจจะมีโอกาสได้พันล้านเนาะ เออผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกันนั่นแหละทุกคน เออถ้าใครมีข้อมูลอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ เออ แล้วตอนเนี้ยผมสุ่มไป เก้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับทุกคน ซึ่งวันเนี้ยผมจะสุ่มให้ถึง หนึ่ง ล้านนะครับ หนึ่ง ล้านเลย มาดูว่า หนึ่ง ล้านครั้งเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือดูดิทุกคนเนี่ย ตอนนี้ผมก็ได้มาประมาณนี้ อ่ะ มาดูว่า หนึ่ง ล้านครั้งเนี่ยผมจะได้ สองร้อยห้าสิบ หรือเปล่า เออ อะไรประมาณนั้น แล้วตอนนี้เหมือนผมมีน้ำยาแบบว่า อ่า อันนี้เร็วนะครับทุกคน เออเฮ้ยไม่ใช่สิบเดี๋ยวหนึ่งศูนย์ศูนย์ไป เออ นี่โอ้โหสามพันกูวิ อันนี้ผมก็จะเปิดไปอีก เออ สักสามขวดเลยละกัน โอเค ผมมีน้ำยาเร็วนะครับ ที่ผมแบบคราฟมาหรืออะไรอย่างนี้ เออ มาดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ผมรอตอนฝนตกนะครับทุกคน เออ ตอนนี้ผมรอแบบฝนตกอย่างเดียวเลย ถ้าฝนตกปุ๊บ เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้เลย ไอเนี่ย เนี่ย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 สองอันนะครับทุกคน สองอันเลย คือแบบมาดิว่าสองอันน่ะ เออ เดี๋ยวเราต้องทำอันนี้ให้เป็นแบบว่า lucky สองอันด้วยนะครับทุกคน เพื่อที่ให้มันแบบดี เออ เดี๋ยวผมว่าผมไปรอตรงนู้นดีกว่า แต่ว่าไอ้หนึ่งล้านเนี่ยทุกคนผมชอบมากเลย ตรงที่ว่ามันดูดิ มันมีเอฟเฟกต์ ดูดิ คือแบบมันกดตัว X แล้วมันแบบมัน dash ได้อ่ะ เออ โคตรเท่อ่ะ ดูดิ dash มาตรงนี้ปุ๊บ เห็นนะ โคตรสุด เหมือนเป็นโซเลยอะไรงี้ ใครได้อะไรนะครับทุกคนก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ เออ ส่วนผมก็ได้ประมาณนี้อืม เดี๋ยวตอนนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆก่อนนะครับร้อยถึงหนึ่งล้านครั้งนะครับ แล้วก็รอเปิดนะครับทุกคนตอนฝนตกฝนตกปุ๊บผมเปิดปั๊บเลย โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมเอานี้ก่อนแล้วกันเนาะเอานี้ก่อนแล้วกัน อืม <laughs> แล้วก็น้ำยา potion ผมว่าเอาสักสามสิบอันแล้วกันเนาะเปิดไปเลยสามสิบอันไม่ต้องมันไม่เป็นไรหรอกทุกคนก็คือแบบ ชิวๆชิวๆไป เออ ตอนนี้เราส่งไปเก้าแสนสองเอ้ยไม่ใช่เก้าแสนสองดิเก้าแสนเก้าหมื่นเออเก้าแสนเก้าหมื่นสองพันนะครับทุกคนเออถ้าเรามีน้ำยาที่มันแบบเร่ง speed อะที่มันแบบว่าทำเร็วๆอะทุกคนแบบเปิดเร็วๆมันจะสบายกับชีวิตมากเลยนะดูดิดิดูดิปุ๊บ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 เออถ้าใครยังไม่มีถุงมือเนี่ยก็แนะนำให้ทำนะทุกคนเห็นไหมมันจะช่วยนี่นะครับทุกคนอ่าลดแบบว่าแบบเวลาการที่แบบว่าแบบเราสุ่มด้วยนะแล้วก็เพิ่ม lucky นะครับหนึ่งร้อยแล้วก็อันเนี้ยมันคือของเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนเหมือนมันแบบจะมาขอโทษอะไรนี่แหละมันก็เลยแจก buff เฉยๆไม่มีหรอกไอ้ไขควงเนี่ยวันที่ฝนตกไหลลงที่หน้าตา <laughs> รออย่างเดียวหนึ่งทับหนึ่งพันล้านมันจะอยู่ฤดูฝนเนี่ยเขาบอกกันอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ว่าเชื่อน้องๆนะครับ <laughs>
A few moments later.
ณตอนนี้นะครับเราก็พาพวกพี่ย่ามาแล้วมาดูว่าเขาจะหัวเราะใส่เราหรือเราจะหัวเราะใส่เขา <laughs>
ทำไมต้องรอฝนตกครับคุณแบ็ค
ได้หัวเราะใส่แน่เลยอ่ะพี่
ต้องอ่าเห็นเขาบอกว่าตอนฝนตกฤดูฝนนะพี่มันแบบมันจะ
ต้องรอพระจันทร์เต็มดวงอะน้อง
มันจะได้แบบว่าตันเต็มดวงอะพี่อะไรอะไรวะฮะอะไรนะสยโย
ไม่เขาบอกว่า Starfall ไม่ มันต้อง Starfall พี่มันจะบวกละสิบห้าเปอร์เซ็นต์
รู้จักป่ะสตาร์ฟอร์
สตาร์ฟอร์คืออะไรครับพี่
ไม่เขาบอกว่าฤดูนั้นน่ะไอ
รู้จักป่ะ ดาวตกอ่ะ
หนึ่งทับ
ฤดูร้อน
ดาวตกอ่ะ
หนึ่งพันจะออก
ไม่มีทางเหมือนเดิม
มึงต้องรอแบบดวงดาวเลิก
เหมือนเดิมค่ะเธอ
ใช่
ดาว
พี่ต้องรอ
ว่า
โคจร
Starfall อ่ะพี่แบบ
หมุนเวียน
อืม
มาตรงเลิก
พี่พี่ย่า
ครับพี่
เก้าเก้าล้านไปยืนตรงกลาง <laughs> แต่แต่ผมเอาเก้าเก้าล้านไปยืนตรงกลางไว้พี่นี่นี่นี่แบบโชว์ไงพี่โชว์ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  <laughs> ไม่กระโดดเลยเว้ยมันกระโดดเลยเว้ยพี่เมื่อกี้เฮ้ยมันเดินมาเดินมาเดินมามันเดินมาหน้าหน้าเดินมาโดธรรมดาน้องธรรมดาน้องพี่มันเก่งอยู่แล้วอ่าเหมือนเดิม
มาร้องกระโดดมาร้อง
A few moments later.
เฮ้ยเจอแล้ว หรือเปล่าวะ อ๋ออันนั้นได้
เรื่องอะไร
น่าจะฝนตก
ของอันนั้นได้ของ เฮ้ยใช่ฝนตกปะ
เออ ฝนตกด้วยฝนตกด้วยเปล่า
ฝนตกด้วยเปล่าใช่ฝนตกพี่พี่เชื่อผมปะเอฟเฟกต์รีบๆหายดิเร็วๆจะได้รู้ว่าฝนตกหรือเปล่าเพื่อนเร็ว
เออ
อ่า
หมอกเปล่าหมอกก็เหรอเปล่า
หมอก เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
ไม่อะไร
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจับใส่เหมือนเดิมแม่งเลย
หมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรหน้าหนาว
เฮ้ยครับหมอกครับไม่รู้ว่าหมอกอะไรที่ไม่ใช่หน้าหนาว
พี่ตามหนูมาหนูเจอแล้วฝนตกฝนกำลังตก
โลรู้
ตอนนี้นะครับทุกคนเราเจอแล้วนะครับสิ่งที่เรียกว่าฝนตกนะครับทุกคนโอเคโอเคกดสุ่มไปเรื่อยก่อนกดสุ่มให้มันถึงสิบกดสุ่มให้มันถึงสิบกดสุ่มให้มันถึงสิบโอเคแล้วเราก็จะเปิดเลยนะสองขวดรวดเลยสองขวด
หนูมาคุยดวงดีอ่ะ
ครั้งที่สิบครั้งที่สิบฝนหยุดฝนหยุดฝนหยุด
รวดเลย อ้าวแม่งเอ้ย <laughs> ไม่เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่เปล่าใช่เปล่าหยุดเปล่าหยุดเปล่า
หนูบอกพี่แล้วพี่
กูว่าแล้วไอ้สัส
บุญมีแต่กำบัง
ต้องเปิดก่อน โอเคงั้นน่ะหนูหาให้ใหม่นะพี่ชาย
มึงอย่าล้อเล่นกับพระเจ้า นี่คือระบบอย่าล้อเล่น
ไปทุกคนหากันต่อ
มึงอย่าล้อเล่นกับระบบ
A few moments later.
มามาทุกคนไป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 วิ่ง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 ซูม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 สิบครั้งซูมสิบครั้งซูมสิบครั้งซูมสิบครั้งสิบสิบครั้งเออมาทุกคนมา
เฮ้ย มืดอีกมืดมืด
มา
มืด
เฮ้ยอย่าตกไปไอ้
เฮ้ย
เปิดปุ๊บเปิดสามแล้วก็เปิดอันนี้ปุ๊บแล้วก็อันนี้ไม่รู้คืออะไรเปิดไปก่อน
แสน มันหยุดตก
แล้วก็เปิดอันนี้โอเค
มันหยุดตก
เปิดคนเดียว
แฮปปี้เปิดแล้วเอ้ย
เฮ้ยโอ้โหแล้วฝนหยุดแล้ว
เปิดแม่งเลยอย่าไปกลัวเปิดแม่งเลย กูไม่รอโอ้โหสามหมื่น
โอ้โห
บอกแล้ว
สามหมื่นพี่สามหมื่น
ไม่ใช่พี
มืด มืด
่
โอ้ my god
สามแสนเนี่ย
โอ้ my god
สามหมื่นสาย เยอะเชื่อพี่สามหมื่น
มันก็คือสามหมื่นอ่ะเพราะว่าเกมมันเกมมัน
เนี่ย
โอ้ my
หลอก
อ่าไม่เงยฝนตกอยู่เหลียวอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาหากันต่อนะครับ
god fuck เรื่อง สุด
Two Thousand years later.
เฮ้ยฝนตกฝนตก
เฮ้ย
ฝนตกแล้วโอเคนะครับทุกคนเพิ่งตกเมื่อกี้เลยว่าแล้วทำไมเสียง
ด่วน
โอ้สุดยอด
ฝนวันนี้เออเฮ้ยเราไม่มีเฮ้ยเรามีอันนี้อยู่นี่ว่าแล้วเปิดเลยไหมแล้วเปิดเลยนะแล้วเปิดเลยนะ
ด่วน ด่วน กดเลยน้องอย่าลีลา เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะไปอีกแล้ว
โอเคโอเคเป็นนึงนะขอขออันนี้ก่อนปึ๊บอ่ะขอแบบคูณสองขอคูณสองคูณสองเร็วๆคูณสอง
ฝนกำลังจะไปแล้ว
โอ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นอ่า potion ปึ๊บโอเคนะครับทุกคนไป
อุ๊ย
อุ๊ย
เฮ้ยผมว่า
ของดีสัตว์ ละร้อยล้าน
exotic พี่เชื่อปะ exotic
เอาจริงเหรอ?
ผมว่า exotic อย่างไง exotic
เออว่ะ เก้าเก้า อีกแล้วเหรอ สองอันเลยไง
exotic
คือซ้ำสองอันเลย
exotic
คือซ้ำสองอันเลยหรืออย่างไร
Oh my god
อะไรอะ ได้อะไรอะ
ได้ exotic
Exotic
เนี่ย
โอ้ เอา Exotic กากเลยอะนะ ก็นึกว่าได้ เก้าเก้า ล้าน
เมื่อกี้เราเปิดได้อันนี้นะครับทุกคนสองอันนี้มาดูนะว่าหนึ่งล้านเนี่ยเราจะได้อะไรนะโอ้โหหาฝนตกมาแทบตายสุดท้ายเธอก็ไม่เหมือนเดิมโอ้ไม่กอดโอเค
ล้านต่อ
เฮ้ยอ๋อไม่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 อันนี้อันนี้กาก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 ผมเคยได้แล้วพี่ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะเนี่ยประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นพี่พี่เชื่อผมปะนี่นะเออโธ่ผมเคยได้ผมเคยได้เฮ้ยแต่มันออกรัวจริงแต่มันออกรัวแต่มันออกรัวพี่ออกรัวจัดเลยโอเคตอนนี้นะครับผมสุ่มไปแล้วนะครับเก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันนะครับทุกคนเออมาดูว่าอีกหกพันเนี่ยเราจะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะเออสุ่มไปสองอันแล้วพี่ผมก็ตากครับผมทำครับประมาณสี่ห้าวันอ่ะโอ้โหกว่าจะได้อ่ะเหมือนได้ขวดเร็วมันได้แค่อันเดียวปะโอ้
อุ๊อุ๊ อุ๊ย ไม่เจอ สีอะไรลูน่าเหรอ? เกลืออีกแล้วสินะ
my god แล้วผมเอาอันหนึ่งไปทับ <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย สีแดงแบบนี้
สีเฮ้ยสีแดงแบบนี้มัน
มันไม่แดงเข้ม
มันไม่แดงเข้มพี่เฮ้ยฮะ
แดงอ่อน กระจกแตกเปล่า?
กระจกแตก
แตกพี่
ฮาเดส
เกินแสนนะ
ฮาเดส ฮาเดสเปล่า?
ฮะหนึ่งล้านพี่
อ๋อ ไอ้ตัวสีแดงนั้นแดงล้านหนึ่ง
ไอตัวสีแดงพี่แต่ผมไม่ได้เอาไงผมผมแบบนะก็มาแล้วไงอะไรเงี้ยนี่นะทุกคนคือคือคือผมไม่ได้เอานะครับเพราะว่าถ้ามันมาแล้วก็นี้
เยอะเกินไป ดูดู มันตกใจน่ะ มันตกใจดูดิ
อ๋อมาตกใจอ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนกูไม่ได้กดใส่กูไม่ได้กดใส่กระเป๋าเพื่อน <laughs> ก็ฉันรู้เพราะว่าผมมีไปแล้วนะสองอันนี่นะก็เลยแบบปล่อยปล่อยมันไปเถอะให้มันแบบว่าอ่าให้ไปอยู่มือคนอื่นบ้างอะไรอย่างงี้อืมเฮ้ยมันบอกพีซ <laughs> มันมีคนอยากได้เยอะเลยอ่ะอันเนี้ย
ว่ามันสวย
เออมันสวยสวยจริงสวยจริงอันนี้ผมกำลังทำน้ำยาแบบว่าอ่าให้มันเร็วนะครับอืมเพื่อที่เราจะให้มันเร็วนั่นเองอ่างงอะดิงงอะดิ
ผม ผมจะได้รีบไปนอนครับ
เออ ตอนนี้เราสุ่มไปแล้วเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน อ่าอีกห้าพันเราก็จะครบหนึ่งล้านแล้วมาดูว่าเราจะได้อะไร
A few moments later.
มานะครับทุกคนตอนนี้เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ เป็นเลขที่สวยงามมากๆเลยนะครับแต่ว่าผมจะทำให้มันถึงหนึ่งล้านนะครับทุกคนก็คือการที่คลิกครั้งเดียวเลยเราก็จะได้หนึ่งล้านมานะครับโอเค ผมขอเปิดอันนี้ก่อนอ่ะ มา ครั้งที่หนึ่งเอ้ยโอ้โหอย่าตกมาสิน้องโอเคผมขอใส่แบบ background หรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะ ไหน มาครั้งที่หนึ่งล้านไม่ใช่ดิเออหนึ่งล้านแหละปุ๊บ โอ้ แต่ได้ unlock อะไรมาไม่รู้นะครับทุกคนหนึ่งล้านแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งล้านพอดีเป๊ะเลยโอเคนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ก็พอเท่านี้นะครับทุกคนไม่รู้ว่าผมจะมาเล่น map นี้อีกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็แค่ map สุ่มแค่นั้นเองนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บฮิฮิ